อ่าต่อไปซีนที่มาถ่ายกัน เดี๋ยวหมิงมึงตบไอเซนนะ action หมิง มึงต้องโกรธหน่อยดิวะ ตบคนมึงต้องโกรธหน่อย ตบให้มีอารมณ์ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ action
มึงไม่ไม่ทำงานทำไมไม่ฟังพ่อแม่
cut cut cut
สอน
เว้ยหมิงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย มึงเป็นนักแสดงปะเนี่ย โกรธโกรธเป็นไหมเคยโกรธคนไหม ตบคนอ่ะมันต้องรู้สึกมึงต้องตบด้วยความโกรธคิดซะว่าแม่เป็นคนฆ่าพ่อแม่มึงอ่ะ
อืม
เนี่ยตบอย่างเงี้ยตบอย่างเงี้ยตบได้ไหม
ขอขอขออีกทีหนึ่ง
แบบนี้แบบนี้
อ๋อ
โกรธโกรธโกรธเนี่ยโกรธโกรธ
โกรธโกรธมากมาก
โกรธมากโกรธมากโกรธน้อยโกรธน้อยอย่างนี้
โกรธน้อย โกรธกลางกลาง
กลางกลาง
แล้วโกรธมากมาก
โกรธมากโกรธ
โกรธรัวเลยทีนี้รัวเลยรัวเลย
โกรธรัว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  อย่างเงี้ยมึงเล่นถ้าได้แบบเนี้ยทำได้ไหม
ได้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 
เออดี
เจ็บเลยพี่
เออเอาใหม่เล่นดีๆนะมึง โอเค action ขออีกรอบขออีกรอบคมๆหน่อย
พี่ไม่ต้องกักเต็มที่จริงๆผู้กำกับผมบีบมาเนี่ย เขาโกรธนะรู้ป่ะ ตั้งใจเล่นหน่อยพี่
ไอ้เหี้ย พ่อ ฆ่าพ่อกูมึงฆ่าหมากูหึกูเล่นไม่ดีตรงไหนกูตบไม่ไหวแล้วมึงดูหน้าหน้า
พี่พี่ พอก่อน
เป็นไร
เห็นหน้าผมไหม
cut โอเคหมิงเล่นดีแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเซนตบหมิงคืนแล้วกันโอเคเต็มตัว
พี่ใจเย็นนะเมื่อกี้ผู้กำกับเขาบีบมาผมไม่รู้
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ผมไม่รู้ นะ
พี่จะออมอะไรให้
เอาเลยเอาเลย
โอเคพร้อมนะพร้อมยัง และ action โอเคผ่านผ่านโอ้ยเฮียเซนเล่นดีสัตว์อะเลิกกอง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วถ่ายอะไรอีกอะมึงเล่นดีขนาดเนี้ยยี่หมิงเล่นได้แบบมันดิ กากมึงอะไอเซนฝากเก็บไฟด้วย
อะไรวะ นี่ตบแค่ครั้งเดียว เฮียมันตบกูจะเป็นลูกแบดเลยสัส
มึงบนเก็บไฟด้วย
ครับครับครับ
เร็ว ตัดต่อตัดไม่ทัน
อะไรวะ
คลิปลงพรุ่งนี้ด้วย